สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูกิตอีกครั้งนะครับ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ สาระทัศนศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ มาต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ทำอย่างไรให้ภาพสวยนะครับ คราวนี้เรามาดูขั้นตอนการลงแสงเงาด้วยลายเส้นนะครับ เมื่อแสงส่องมาทางขวาเนี่ยจะแบ่งเป็นสามระยะ คืออ่อนกลางเข้มดังตัวอย่างนะครับ อุ้ยเคยบอกไปแล้วว่าแสงเนี่ยเป็นสีขาวเงาจะเป็นสีดำนะครับ แสดงว่าภาพแรกเนี่ย ครับ แสง อยู่ทางไหนครับ แสงอยู่ทางขวาเงาจะอยู่ทางซ้ายนะครับ อย่างอันแรกดูเลยวิธีที่หนึ่งภาพแรกนะครับ ลงเส้นไปทางเดียวกันโดยนะครับ เริ่มจากส่วนหัวของนกนะครับ แล้วไล่ลงมา จนถึงหางในด้านตรงกันข้ามกับแสงนะครับ ภาพนี้เงาจะอยู่ด้านอะไรครับ เงาอยู่ด้านซ้าย เห็นไหมครับ แสงส่องมาทางด้านขวา ดูภาพที่สองนะครับ เพิ่มน้ำหนักแสงเงาโดย ฝนเส้นเฉียงทับเงานะครับ ในข้อที่หนึ่ง ฝนเส้นเฉียง คือสามารถคืออย่างที่บอกคือต้องใจเย็นและ เบาน้ำหนักมือตัวเองให้ได้นะครับ นะครับ ใช้ข้อนิ้ว ข้อนิ้วสำหรับเส้นเล็กๆควรข้อมือนี่ครับ เส้นโค้ง เบาไล่ไล่เบาไปก่อนครับ อ่อนเข้ม ส่วนดูอันที่สามนะครับ ฝนเส้นทับอีกด้านนะครับ ให้ไขว้กันหรือจะฝนในทิศทางเดียวกันครับ ทับลงไปก็ได้นะครับ โดยควรไล่ระดับแสงเงาเนี่ยให้มีความกลมกลืนกันดูดูภาพนะครับ ภาพที่สาม ก็จะได้ภาพแสงเงาที่สวยงามนะครับ คือไล่มาเลย เห็นไหมครับ ต้องอ่อนมาก่อนแล้วค่อยไปเข้มนะครับ เพิ่มระยะแสงเงานะครับ เดี๋ยวมาดู ต่อไปนะครับ คราวนี้เรามาดูขั้นตอนการลงแสงเงาด้วยลายเส้นเมื่อแสงส่องมาทางซ้ายนะครับ เป็นสามระยะนะครับ เมื่อกี้ทางขวาครับ คราวนี้แสงส่องมาทางซ้าย แสดงว่าพระอาทิตย์ต้องอยู่ทางซ้าย ถ้าซ้ายมือเราตอนนี้ประมาณกี่โมงครับ อ่า ประมาณครับ สิบเอ็ดโมงครับ ตามแสงอาทิตย์เลย ถ้าพระอาทิตย์อยู่ตรงหัวเราก็บนหัวเราก็ประมาณเที่ยงนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดู หนึ่งเลยลงลายเส้นเนี่ยไปในทางเดียวกัน ในด้านตรงกันข้ามกับแสงนะครับภาพนี้แสงเข้าทางซ้ายเงาภาพก็จะอยู่ด้านขวาโดยเริ่มลงจากศีรษะลงมาจนถึงเท้านะครับ ค่อยๆมาก่อนบางๆนะครับ ส่วนขั้นตอนที่สองฝนเส้นเฉียงทับลงไปนะครับ ไล่ลงมา มันเกิดเป็นมิติมีฮะมีเงาเข้มเข้มมากเข้มน้อยเข้มมากเห็นไหมครับ จึงดูจึงดูเป็นมิติแสงเหมือนกันรู้จักเว้นแสงครับ ก็ทำให้ภาพสมจริง อย่างภาพที่สามเห็นไหมครับ ฝนเส้นทับโดยจะฝนเส้นไขว้นะครับหรือฝนไปในทางทิศเดียวในทางเดียวกันกับข้อสองนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้ภาพที่มีเงาครับกลายเป็นเส้นที่สวยงามอันนี้เป็นรูปคนนะครับเต็มตัวรูปเด็ก มาคราวนี้เรามาดูการลงแสงเงาด้วยสีกันบ้าง การลงแสงเงาด้วยสีจะลงน้ำหนักสีครับให้มีความอ่อนเข้มต่างกันนะครับ โดยส่วนที่จะถูกแสงเนี่ยจะเป็นสีอ่อนๆและส่วนที่จะเป็นเงาเนี่ยจะเป็นสีเข้ม การลงแสงเงาด้วยสีชนิดต่างๆเนี่ยเช่นสีไม้ สีน้ำ สีโปสเตอร์ก็จะได้ภาพที่สวยงามแตกต่างกันครับ สีน้ำสีไม้เนี่ยจะเป็นสีที่โปร่งแสงพวกสีโปสเตอร์สีชอล์กสีเทียนเนี่ยจะก็จะทึบแสงครับหรือสีน้ำมัน เห็นไหมครับ ดูต่อนะครับเห็นไหมเห็นลูกแอปเปิลไหมครับ จากบางไปเข้มเข้มไปอ่อนเนี่ยอันนี้คือเขาบอกว่าภาพที่ลงแสงเงาด้วยสีไม้นะภาพทางซ้าย จะเห็นความแตกต่างเห็นไหมครับ เห็นไหมจะสว่างหน่อยสีไม้ส่วนสีเทียนก็จะทึบหน่อย ส่วนภาพที่ลงแสงเงาด้วยนะครับสีน้ำเห็นไหมครับ ก็จะบางๆอ่า อันนี้สีเงาด้วยสีโปสเตอร์เห็นไหมครับ แล้วแต่ถนัดนะครับความชอบก็ฝึกฝนกันไปใครเบื่อสีนี้แล้วก็มาฝึกสีนี้ต่อก็ได้เป็นวิชาติดตัวไปครับในภายภาคหน้า เดี๋ยวไปดูต่อกันนะครับ คราวนี้นักเรียนมาดูขั้นตอนการลงแสงเงานะครับเมื่อแสงมาทางขวานะครับ หนึ่งเลยเนี่ยเริ่มลงแสงแสงสีเหลืองเนี่ยเป็นส่วนที่รับแสงนะครับ ลงสีแสงในภาพที่วาดนะครับ เห็นไหมครับ สีเหลืองเลยคือแสงสว่างนะ ส่วนเพิ่มสีเขียวในด้านนะครับที่เป็นเงาของพุ่มไม้นะครับ แน่นอนครับต้องลงสีที่นะครับอ่อนก่อนนะครับ สีม่วงที่ด้านข้างของเงาของต้นไม้นะครับเห็นไหมครับ และสีน้ำตาลที่กระถาง ไล่มาเลยลำดับหนึ่งลำดับสอง อ่อนค่อยๆไล่มาสามเพิ่มน้ำหนักของสีในข้อสองเนี่ยในด้านเงาของพุ่มไม้นะครับลำต้นกระถางเพื่อให้ภาพเนี่ยดูมีมิติสวยงาม คือต้องใจเย็นๆครับ อย่างเมื่อก่อนเราตอนป หนึ่งป สอง ป สาม เราอาจจะติดการลงด้วยสีเดียวนะครับ คราวนี้เราป สี่แล้วเราก็ต้องมีเทคนิคแล้วว่าเฮ้ยทำยังไงให้มันเหมือนจริงกว่าเดิมนะ เราก็เพิ่มมิติสีลงอ่อนก่อนแล้วไปเข้ม ไล่ไปไล่สีนะครับ โอเคต่อนะครับ คราวนี้เรามาดูขั้นตอนการลงแสงเงานะครับ เมื่อแสงมาทางซ้ายนะครับ อย่างแรกเลยที่ครูกิตบอกต้องรู้จักสังเกตนะครับ ก่อนว่า ว่าแสงมาทางไหน ซ้ายหรือขวา ควรจะแรงเงาทางไหน แสงเข้าทางไหนนะครับ มองให้ออกก่อนใจเย็นๆนะครับ ดูก่อนภาพแรกขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ลงเส้น สีไม้นะครับ เห็นไหมครับ ในด้านที่กำหนดเป็นเงาครับ บางๆ พื้นๆลงอ่อนไปก่อน ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับแสงเห็นไหมครับ สอง ดูภาพที่สองไล่มานะครับ เพิ่มน้ำหนักเงานะครับ ตามความโค้งมนนะครับของเหยือกน้ำครับ เห็นไหมครับ ก็เริ่มมีมิติมากขึ้น มาถึง ตัวที่จะจับ เห็นไหมครับ ที่จะจับเหยือกน้ำ มาแสงเงา สาม เพิ่มความเข้มของสีนะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายโดยเว้นการระบายสีเนี่ยเพื่อเป็นการเน้นนะครับ ให้เห็นแสงนะครับ เห็นไหมครับ สีเขียวให้เป็นเงาแล้ว สีจะเหลือสีขาวอยู่นั่นคือแสงนะครับ เห็นไหมครับ และทำให้เหยือกน้ำเนี่ยดูแบบมีครับน้ำหนักสมจริง คืออยากให้นักเรียนมองนะครับว่าอ่ะสามภาพเนี้ยสีไหนเหมือนจริงสุด เหยือกไหนเหมือนจริงสุด นะก็จะเป็นภาพที่สามนะครับ เพราะค่อยๆไล่น้ำหนักมา โอเคเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ นี่ ขั้นตอนการลงแสงเงาเมื่อแสงมาทางซ้าย ก็จะเหมือน เหมือนเมื่อกี้เลยที่มาทางขวานะครับ อันนี้แสงมาทางซ้าย หนึ่งเลยคือใช้ อันนี้เป็นการใช้สีโปสเตอร์นะครับ คือใช้สีโปสเตอร์ระบายส่วนนะครับ ที่ ถูกแสงไม่มากด้วยสีอ่อนๆนะครับ ลงอ่อนไปก่อน สอง เพิ่มน้ำหนักเงานะครับ ด้านซ้ายและขวาให้เข้มกว่าตรงกลางนะครับ ส่วนสามเนี่ยเพิ่มน้ำหนักสีด้านขวา ซึ่ง เป็นด้านเงาให้เข้มกว่าด้านอื่นนะครับ นี่เราลงสีไปแล้วเราก็ต้องมาเปรียบเทียบ เราต้องดูให้เป็นก่อนนะครับ อ่าแล้วมันมันคือมันสายตาของเราเนี่ยมันหลอกไม่ได้แน่นอน อ่าเรามาดูนะครับ เปรียบเทียบภาพ ที่ให้เห็นแสงเงากับไม่เห็นแสงเงานะครับ อ่านักเรียนดูซิว่าภาพซ้ายกับภาพขวาเนี่ยอันไหน เห็นแสงอันไหนไม่เห็นแสงนะครับ อ่านี่ชัดเจนเลยนะครับ นะปกติพวกทั่วไปเนี่ยพวกเราก็จะลงสีไปทางซ้ายนะครับแต่คราวนี้จะทำยังไงให้ภาพมันสวยขึ้นครูกิก็อยากให้พวกเราเนี่ยลงแสงเงาและไล่ระดับให้เป็นนะครับ อย่างภาพเนี่ยภาพที่ให้น้ำหนักแสงเงาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแสงเงาด้วยลายเส้นหรือแสงเงาด้วยสีนะครับ ภาพจะดูชัดและลึกกว่านะครับ เกิดเป็นมิตินะครับรูปทรงคล้ายของจริง มากกว่าภาพที่ไม่มีแสงเงานะครับซึ่งจะดูไม่มีชีวิตนะครับดังตัวอย่างในภาพ สังเกตนะครับ ชัดเจนเลยภาพนี้ ภาพทางซ้ายคือภาพที่ไม่ให้แสงเงานะครับ ส่วนภาพทางขวาคือภาพที่ให้แสงเงา มีมิติกว่านะครับเห็นไหมครับดูแล้วสมจริง ไปครับ คราวนี้มาดูการเปรียบเทียบการลงแสงเงาด้วย เส้นและการลงแสงเงาด้วยสีอันนี้ก็คือชัดเจนอยู่แล้วครับ สีกับเส้น ภาพซ้ายคือภาพที่ลงแสงเงาด้วยนะครับโดยลายเส้นนะครับแสงอยู่ตรงกลางเลยเห็นไหมสีขาวก็คือแสงนะครับส่วนด้านขวาคือภาพที่ลงแสงเงาด้วยสีนะครับ สีฟ้านะสีเงินเว้นขาวนะครับ เห็นไหมครับ ไล่ระดับไป ยิ่งลึกก็ยิ่งเป็นไงครับมีเงานะครับเห็นไหมครับตามซอกซอกหู ซอกที่เราแสงเข้าไม่ถึงนะครับ อ่านี่ก็เปรียบเทียบนะครับ ภาพที่มีแสงครับกับภาพที่ลงแสงเงาด้วยสีนะครับ โอเคครับ อืม อันนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญเลยอันนี้ครูกิตจะให้ความสำคัญกับการจัดระยะนะครับ และความลึกในภาพเนี่ย มันจะทำให้ภาพเนี่ยคือ ดูเนี่ยมีจุดน่าสนใจมีลึกมีใกล้มีไกลนะครับอย่างที่ครูกิตบอกยิ่งใกล้ก็ยิ่งทำไมครับยิ่งใหญ่นะครับลึกออกไปก็ คือสายตาเราก็มันก็ยิ่งเล็บหลีเพราะฉะนั้นแล้วจะมีเทคนิคนะครับอย่างภาพที่แสดงระยะความลึกได้ชัดเจนคือภาพเลยครับ ภาพทิวทัศน์นะครับคือมันกว้างมองไปได้ไกล เช่นทะเลภูเขาแม่น้ำธรรมชาตินะครับซึ่งจะมีส่วนประกอบของภาพที่มีนะครับระยะไกลตาและระยะใกล้ตานะครับ ไกลตากับใกล้ตาครับดูให้ออกนะครับดังตัวอย่างในภาพเห็นไหมครับ ภาพนี้เราเห็นอะไรใกล้สุดครับ เห็นต้นไม้เห็นกระต่าย ครับเห็นอะไรที่อยู่ไกลออกไปครับ นก อะไรครับพระอาทิตย์ ภูเขา ท้องฟ้าอะไรที่อยู่ไกลสุดภาพนี้นักเรียนว่า <laughs> อย่าตอบกระต่ายนะครับไกลสุดก็น่าเป็นท้องฟ้าครับนู่นเพราะมันอยู่ลึกออกไปเลย คือการวาดส่วนของภาพที่เป็นระยะไกลครับจะไม่ลงรายละเอียดและใช้สีอ่อนๆเนื่องจากอยู่ไกลตานะครับ แต่การวาดส่วนของภาพระยะใกล้เนี่ยจะต้องมีนะครับมีรายละเอียดนะครับการลงสีสันเนี่ยให้มีความชัดเจนเมื่อเนื่องจากมันอยู่ใกล้ตาเรานะครับ ดูตามภาพนะครับให้เปรียบเทียบดูนะครับ ว่าเอ้ยข้างหลังภาพทำไมอ่อนข้างหน้าภาพทำไมเข้มดูแล้วมีมิติครับ การวาดภาพที่แสดงระยะความลึกนั้นนะครับต้องใช้นะครับหลักการลงแสงเงาควบคู่กันไปด้วย ดูแล้วสวยงามนะครับ นี่ ชื่อภาพแล้วมีขั้นตอน อันนี้น่าจะเป็นขั้นตอนการลงแสงเงา ด้วยการจัดระยะและความลึกในภาพนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ อันที่หนึ่งนะครับอ่อนมาเลยการลงสีนะครับ อันที่สองเริ่มเริ่มสีเขียวไปอ่อนอีกส่วนอันที่สามนะครับลงทับเพราะกิจย้ำว่าสีอ่อนเนี่ยเวลาลงไปนะครับเราก็จะลงอะไรได้ครับเราใช้สีเข้มลงทับได้แต่ถ้านักเรียนน่ะลงสีเข้มไปแล้วเนี่ยไปใช้สีอ่อนเนี่ยแน่นอนเลยมันก็จะไม่เกาะสีนะครับ เพราะนั้นให้อ่อนก่อนแล้วไปเข้มนะครับ ภาพนี้นะครับยิ่งลึกนะครับข้างนี้ยิ่งดำในโพรงครับ หมีออกมานะครับ สวยงามครับ วันนี้เราก็ได้หลายอย่างเลยนะครับ ก็ได้การลงน้ำหนักการไล่ครูกีก็อยากให้หนูๆหรือเด็กๆเนี่ยลองไปไล่น้ำหนักเอานะครับอ่อนไปเข้มหัดลองไม่มีผิดถูกนะครับหัดเบามือตัวเองใจเย็นๆนะครับพอล่างได้แล้วก็มาไล่ไปอีกระดับหนึ่งมีอยู่สามระดับนะครับ ที่เห็นมาเนี่ย อ่อนกลางเข้มแล้วก็เก็บรายละเอียด อย่าลืมไปฝึกฝนนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับในการทำยังไงให้ภาพสวยนะครับสวัสดีครับ